โอ้ปรีเจียบสาว ไอ้ข้าเฮ้ยไม่ต้องหมอลำเลย
หยุดแล้วเหรอ
แต่ตัวตัวอันสัตว์ลิเกแต่อ่ะ
สัตว์โอ้ย
สัตว์โยผู้ป่วยทางจิตมบำบัด
เฮ้ยพยายามก็จะกูด
ไอ้บุรุษ
ถอยบังคมพระเจ้าค่ะ
ผู้หญิงที่อุ้มลูกคนนั้นเนี่ย
ผู้หญิงที่อุ้มลูก
เป็นใคร
โอ้จะได้เขียวสิ
ฟ้าหญิงจันสุดาพระเจ้าค่ะพระองค์
ฝ่ายหญิงจันสุดาจะไปไหน
จะจะจะหนีออกจากเมืองพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้ห้ามหนีไปไหนทั้งสิ้นฝ่ายหญิงจันสุดามานี่ มาเป็นเมียเราซะ
เอ๊ะ ทำไมถึงพูดจาอย่างนี้
ตอนนี้ผัวเธอแพ้แล้วฉันยังไม่มีเมียฉันอยากให้เธอเป็นเมีย
แล้วยังไง การที่ท่านได้ยกทัพมาครั้งนี้เพื่อจะปฏิวัติชิงเมือง
ใช่
ศึกในสายเลือดครั้งนี้และภายในอนาคตหน้าจะดูแลเหล่าประชานาราษฎรได้อย่างไร
เอ๊ะเมียตำรวจจังเอาอันเกิดสดาย
นี่จะได้อย่างโดครูบาน เตมันไงบางเนี่ยเซ
จะยอมเป็นเมียเราหรือไม่ยอม
เราไม่ยอมหรอก
ดี ถ้าไม่ยอมเฮ้ยพวกมึงฆ่าไอ้พวกลูกกระจอกข้างหลังทิ้งให้หมด
เท่ชอบเลิกรงโมสู้นังกีกูบอกเตาทหารกูเคลียร์ไม่น่ากัดดาบนะโบ
ไปเอาดาบมา
โอ้
จัดการมัน เอาละวันนี้ถ้าเธอไม่ยอมเป็นเมียฉันแล้วก็เธอตาย
ระวังตัวเขาด้วยนะ
พระเจ้าค่ะ
เมียนดาบเด็ก
มาเอาละ
ระวังตัวด้วยทหาร
หนีระวังตัวด้วยพระเจ้าค่ะ
โอ้ โอ้สไลไอจริงแล้วสู้หนังสไล โอ้โห
อีบักซบ มึงจะอยู่หลังตายซะ
นะคน องค์ยินดีไป
โทษครับ
องค์ยินดีไป
โอ้ไปกระดูกชื่อมันเหี้ยพระไปตัดตา
แม่ แม่สอน องค์ยี่ไปตั้งจือหวี
ไอ้จะบ้าร่วมจับหมูอีกทีสินะ
ไอ้เจ้าเรื่องนี้มาลีแล้วมาชนะมันมาจือไอ้ ไอ้บ้ามันคุยทบทวนทำไม
ไม่รู้แทงไม่ชื่อเวียชื่อไอ้นี่นะนั่นลง ไอ้เหี้ยยัน นี่มึงมาขวางทางช่วยองค์หญิงนั่นเหรอ
องค์หญิง องค์หญิงนักก่อน
ไอ้จงวิ่งไป เฮ้ย โอ้นี่ไอ้ปลาจ้า
เออ
เละลื่นเลย
โอ้ยโอ้ยมาบ้าอันจีนับเลย
เอ๋อากิไปเรื่องโอ้ยตรองเงือบลำปีเลย
เอาด้วย
ไอ้เองในจะขอขา
อ๋อ
อ๋อจากทำไม
มันปรับไอ้นี่อ่ะเงือบ
จับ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 
โอ้ย
โอ้ยบันกระปุกเรื่องทุ่มกันบ้าง
น่า
โอ้ยเรือใบใจโถเรือสู้ลีโมเลย
เออบันโม
ไอ้คำยกกระปุกเรื่องทุ่มมาบันใหญ่ อามีบันโมไอ้บัน
เออบันโมบันโม
anh bạn ngược phóng á
ฮะ
anh bà chui thử em phích ngược phóng
เตะ ไอ้บันโยตา
โอ้อันนี้เงือบยา โยจังโมมาด้วยหนู
งบยา ขนาด
ไอ้ยี่
ไอ้ คำยกกระปุกเรื่องทุ่ม
ว่าแรงมือผักเละสะปุเวกระบายแล้วนะ
แม่อาราบได้มันโซ่เธอกามือ ยังโอ้กระปุกเรื่องทุ่มยังตุบัน
ไอ้ยี่
แม่ระนาจังบานคลา
โอ้อะไรตัวอ้อยแม่
โอ้ย
โอ้แม่กับจ้ารุ่นนี้ตัวป้ารุ่นนี้เงือบนะฮะ
โอ้
ว่าได้เงินไม่แสดงนู้นหรือเอื้อเงือบเลย
อ่ะอ่ะมือแม่นี่นึกก็นี่ตื่นเมื่อนะ
โอ้ป้ามารุ่นนี้อะไรเงือบแน่นอน
แม่
มาอยู่อันนี้จักแต่บ้านนู้น
เออ
มึงจะอยู่ไหนเยี่ยมยังไง
Anhคุยนกเคยกระจีจีไอ้ใจงอจีจ่า
จันสุดท้ายบัดซบ
ฟ้าทมินปล่อยลูกของเราเดี๋ยวนี้นะ
ลูกมึงจะต้องตายเดี๋ยวนี้ตายซะเถอะ
ฉันร้องแล้ว อย่าทำอะไรลูกของฉันเลย
ยอมอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ใช่อยากจะได้เธอไปเป็นเมีย
ลูก
ฉันแค่อยากลองใจเธอดู
อย่าทำอะไรลูกของฉัน
วันนี้ เธอต้องการจะหนีออกจากเมือง เป็นเพราะผัวเธอ ทำให้ฉันต้องตกระกำลำบากอยู่ที่เมืองหน้าด่าน ดีวันนี้เราองค์กษัตริย์ฟ้าทมิฬไม่ขออะไรจากตัวเจ้า งั้นเราขอดวงตาทั้งสองของเจ้านั้นแลกกับเด็กน้อยสองเด็กแลกกับเด็กน้อยคนนี้
Anh tha sẽ đánh anh có một xin khắp lên
เจ็บปวดรวดร้าว แทบขาดใจ
เอ๊ะ
ใจดำทำได้
กูหิวคนตาบอดว่ะ
สิ้น
นี่แต่ซะ
เมตตา โอ้ นา บุญน้อย ด้วย วาสนา
อืมอย่าร้องเลย
เจ้าพี่
เฮ้ย
จ๋าอยู่ไหน ใคร ช่วย
เรายังหน้าไว้ทางเองไม่ที โอ้
เราเสียใจด้วย ช่วยเจ้าไม่ได้
เตี่ยเองร่องรุทงบุตรอาขยาน
ฟ้าหญิงจันสุดา นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ห้ามเปิดเผยสถานะตนเอง ว่าเป็นฟ้าหญิงจันสุดาเจ้าจะเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าจันอาชีพต่อไปนี้ ไปถือกะลาขอทานซะส่วนพวกเองไอ้
ค่ะ
กูจะแต่งตั้งตัวเองนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทย
โอ้ไอ้โยเต้ บานะ
มึง
ก็คนได้เจ้า
มานี่อุ้งอิง
เย้ไม่หมงนี่ อันนี้อุ้งอุ้ง
มา เข้าเมือง
โอ้เสียดายเหี่ยวมือคือว่า นี่โยตะซากว่าเด็กนี่
เจ้าพี่
อันนี้จาน่าสงสว่าง ชีวิตขององค์หญิงจันสุดาณบัดนี้เขาได้ตาบอดทั้งสองข้างครับพระคุณท่านที่เคารพ
เจ้าพี่อยู่ไหน เจ้าพี่ ช่วยบอกฉันด้วย